สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ตะโก้โชว์หน้าค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากดูวิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่กะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมันค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ คนให้แป้งละลายเข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วกวางจะเอาขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ แล้วกวางจะคนตลอดจนข้นหนืดขึ้นเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ได้แล้วกวางจะเอามาหยอดในกระทงใบตองเลยนะคะ มาทำหน้าขนมกันค่ะ โดยเตรียมอ่างใส่น้ำสะอาดไว้ แล้วเอาเม็ดสาคูเทใส่กระชอน จุ่มล้างน้ำเลยนะคะ พอได้แล้วกวางจะสะเด็ดน้ำพักเขาไว้ค่ะ จากนั้นกวางจะใช้น้ำสะอาดใส่ใบเตยตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำเดือดเอาใบเตยออก ใส่เม็ดสาคูที่สะเด็ดน้ำไว้ลงไปค่ะ คนๆจนเม็ดสาคูใสแต่ยังให้เป็นตากบอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่น้ำหวานที่เราผสมไว้ลงไปเลยค่ะ คนๆให้งวดเลยนะคะ และใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น คนให้งวดอีกครั้งค่ะ พอข้นได้ที่แล้วกวางจะใส่ทับทิมกรอบลงไปค่ะ และคนแค่พอทับทิมกรอบร้อนก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาตักราดบนกะทิที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แบบนี้เลย มาทำในส่วนของหน้าอัญชันกันค่ะ โดยใช้น้ำสะอาดใส่ใบเตยต้มให้เดือด พอน้ำเดือดเอาใบเตยออกค่ะ จากนั้นก็จะใส่เม็ดสาคูที่เราสะเด็ดน้ำไว้ลงไป คนจนเม็ดใสแต่ยังเป็นตากบอยู่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำดอกอัญชันลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอน้ำเริ่มงวดแล้วใส่น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น คนให้งวดอีกครั้งนะคะ พอได้ข้นๆประมาณนี้ กวางก็จะใส่ทับทิมกรอบลงไปเลยค่ะ และจะคนๆแค่พอทับทิมกรอบร้อนนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาตักราดบนกะทิที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลย พักไว้ให้เย็นเลยนะคะ พอเย็นแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ตะโก้โชว์หน้าที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวขนมก็จะหอมหวานมันเค็มครบรสเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย